ตอนนี้เราถึงท่าเรือปากเมงแล้วครับ ตอนนี้เราจะลงเรือไปที่เกาะ ถ้ำมรกตนะครับ ไปที่ถ้ำมรกต ครับ ไป
โอเคครับมองหนึ่งสองสาม
กดไลค์ครับกดไลค์
กดไลค์มาหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่ง
mini heart ครับ mini heart
นี่ฮะแป๊บเดียว
หยิบหัวนมหยิบหัวนม
ทีครับนับหนึ่งสองสามมองมาเยี่ยม
อาวุโสโอเค อาวุโสโอเค
โอ้หนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งกันพลาด กันพลาดนะครับ ชูมือขึ้นมา
เอ้ยเรามาถึงปากเมงแล้ว
เย่ อีกทีนะครับอีกทีไม่เป็นไร ทีนึงกันพลาดกันพลาดเอาให้สวยก่อน บอกครับมองหนึ่งสองสาม ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ทริปกระบี่มีตังนะครับ เตรียมตัวจะลงเรือที่ฝั่งประตูอันดามันนะครับ นำโดยท่านผอ.สัญญาแก้วสิรินะครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับ ดูแลลูกทัวร์ครับ บ่ลงทุนพ่อเม็ดบอลดึงน้องมาพ่อคน <laughs> ไปครับเชิญลงทัวร์ครับผม ครับตอนนี้คณะทัวร์ของเรานะครับ เริ่มออกจากฝั่งแล้วนะครับ โดยเรือลำนี้นะครับ
โอ้
รับผู้โดยสารได้ทั้งหมดหกสิบคนนะครับหกสิบคน
ปลาพยูนขึ้นบกเหรอเอาเดี๋ยวได้เอา
แล้วก็มีลูกเรืออีกห้าคน
ว้าว
แต่ว่าคณะทีมที่มาเราก็ไม่ถึงสี่สิบคนนะครับ
ว้า วเปลี่ยนท่า
ก็ถือว่าเป็น
ท่ากระโดดน้ำ
เรือที่พอเหมาะพอเหมาะนะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เรือวิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้ดารานักแสดงของเรากำลังเริ่มโพสเริ่มถ่ายกันแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแต่ท่าเมื่อกี้ไม่กดเลย
อ่า นะครับ
ไม่เห็นหน้า
ซึ่งเราก็จะเห็นประภาคารนะครับ ข้างๆประภาคารเล็ก
โอเค
ๆนะครับ
ชี้มือ
ก็เป็น
ชี้ไปนู่น
สัญญาณไฟนะครับเพื่อให้เรือ
มือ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 ขวา
ใช้ในการเดินทางในการทางเรือครับ
มือขวา เออนั่น
ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ภูเขานะครับภูเขาเป็นเกาะนะครับที่อยู่
โอเค นั่นคน
กลางทะเลนะครับ ก็ถือว่าเป็นภูเขาที่สวย แห่งหนึ่งนะครับ
ให้ให้ให้รู้ถ่ายรูปถ่ายให้คุณแม่เขา
มาเลยค่ะคุณแม่
คุณแม่ใกล้ๆไปหัวยา
ตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ ออกจากฝั่งมาแล้วนะครับ สำหรับไต้กงของเรานะครับไต้กงรูปหล่อครับ อ่านี่ครับผม ท่าเรือไอ้เกาะเกาะมรกตกับท่าเรือนี่ห่างกันกี่กิโลครับ
ยี่สิบยี่สิบกิโล
ยี่สิบ
ครับ
กี่กิโลใช้เวลาเดินทางกี่นาทีครับ
ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบนาทีไม่ถึงชั่วโมงเนาะ โอเค เป็นเป็นคนที่ตรังเลยไหมครับหรือว่าที่ไหน
ตรังเลย
ตรังเลย ขับเรือมานานหรือยังครับเนี่ย
ประมาณยี่สิบปี
ประมาณยี่สิบปี อ๋อครับ ตรงตรงถ้ำมรกตนี่มันมีอะไรพิเศษที่เราควรไปเที่ยวครับมีอะไรไหมฮะ
ไอ้ไรของไอ้ไอ้จังหวัดตรังมัน ไอ้นาเทียนึกระทึกใจ
อ่า
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นอ๋อ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้รถกับแจ็คกระดอสั้นกำลังถ่ายภาพนะ เออโอ้ยสวยครับสวยสวยครับสวย รถกับแจ็คกระดอสั้น <laughs> เออ
ตลาดอยู่ การตลาดอยู่
ครับผม
เราจะซื้อโทรศัพท์กันนับออกให้ เห็นไหมอยู่ทางใน อ่าตอนนี้คณะลูกทัวร์ทริปกระบี่มีตังนะครับ กำลังลงเรือนะครับจากท่าเรือปากเมง นะครับเพื่อไปที่ถ้ำมรกตนะครับ เรือเราเป็นเรือสองชั้นนะครับชั้นล่างและชั้นบน นะครับ ลูกเรือก็รู้สึกจะใส่เสื้อชูชีพหมดทุกคนเนาะหมดทุกคนครับป้องกันหน่อยครับป้องกันกันดีกว่าแก้ครับแต่โทรศัพท์ตกน้ำก็ขอให้เป็นของไกด์ก็แล้วกัน
ครับผม ไม่มีปัญหาครับผมมีเตรียมตัวไว้หมดแล้ว
หลักการอย่างนี้นะครับ ที่ไหนถ่ายรูปท่านเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ากล้องใครเพราะว่าถ่ายเสร็จก็โพสต์เข้ากลุ่มกลางกลุ่มใหญ่แล้วก็ไปโหลดเราครับง่ายๆครับวิธีง่ายๆอย่าอย่าจะไปพะวงแต่ไทยข่อยเนี่ยไทยข่อยเนี่ยมันยาก
โอเค
เห็นไก่เพิ่นทายอยู่เขาก็ฟ้าวเข้าไปเลยผู้ใดก็สร้างไทยเขาเข้าไปโหลดเออเพราะว่าทุกภาพเป็นของเรา
ฝันว่าไกด์จะให้
ฝันว่าไกด์จะให้เออใช่ไหมนะเออ
ซื้อไกด์นี่แหละแล้วไกด์ก็ไม่ลงกลุ่มให้
เออ
เออ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ผมเป็นคนขับรถตู้ ตอนนี้ผมมาเป็นไกด์ทะเล แล้วเดี๋ยวสักเดี๋ยวผมจะเป็นไกด์ถ่ายภาพใต้น้ำเออผมเป็นทุกอย่างให้คุณของทะเลตรังที่สวยระดับต้นๆของจังหวัด
โอ้
ครับมั่นใจได้เลย นะครับแล้วก็ใครว่ายน้ำไม่เป็นยกมืออยากรู้เลย ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วอ่ะนี่ไม่เป็นแล้วครับเกือบครึ่งใครที่กลัวในการลงน้ำแพนิคเลยกลัว ไม่กล้าเลย กลัวแน่ๆกลัวกลัวโอ้โหกลัวเยอะด้วย ทุกท่านที่กลัว นะครับเดี๋ยวผมมีวิธีให้คุณไม่กลัว ฮะไม่ลงไม่ใช่ คือคนที่หนึ่งเมื่อกี้ยกมือว่าว่ายน้ำไม่เป็นผมดีใจสองยิ่งยกมือว่ากลัวน้ำผมยิ่งดีใจเพราะคุณทุกคนที่ยกมือคุณไม่เคยมีภาพถ่ายใต้น้ำแน่นอน
เอ้ยแน่นอนแน่นอน
ถูกไหม แล้วผมเป็นตากล้องที่ถ่ายภาพใต้น้ำแล้วเห็นหน้ารู้ว่าใครดูใต้น้ำรู้เลยว่าคือใคร ใครที่เคยลงทะเลเที่ยวทะเลบ่อยๆบ้างแล้วมีภาพใต้น้ำแล้วไปเปิดกลับย้อนดู คุณจะมองไม่ออกเลยว่านั่นคือหน้าคุณ
ใช่
ไม่มี
ใช่ไม่รู้เป็นใคร
ไม่มีครับน้อยถึงน้อยที่สุดตั้งแต่ว่า
มันมัวมันมัว
มันมัวมันจะดำ
มันมัวมันดำ
มามันเป็นตัวเมียเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่
แต่ทั้งชีวิตมันจะเปลี่ยนได้ครั้งเดียว
บนเรือนะครับ
ครั้งเดียว
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆให้ฉันวันนี้เป็นตัวเมียพรุ่งนี้มาเป็นตัวผู้สลับกันเว้ยไม่ได้ไม่ได้
ข้างหลัง เกาะเชือกหรือว่าเกาะสองพี่น้องนะครับตรงนี้
เอารอบเดียวทีเดียว นะ
ก็เป็นบรรยากาศทะเล
มันอยู่ในนั้นนั่นแหละครับพี่ คือไม่ใช่ว่าดอกไม้ทะเลหนึ่งดอกมันจะมีอยู่แค่ห้าตัวไม่ใช่ผมประมาณให้ฟังว่าห้าตัว ยิ่งเยอะยิ่งดี ใช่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 ก็คือลูกหลานทั้งหมดเลยอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันอยู่อย่างนี้ แล้วโดยตรงตอนนี้ครับปลานีโม่อ่ะเราเพาะพันธุ์ได้ ซื้อขายได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วเราเพาะพันธุ์เอาไปปล่อยเรื่อย ผมเนี่ยครับทำเอาไปปล่อยอยู่ เพื่อไปปล่อยในดอกไม้ทะเลให้มันได้มีเพิ่มเติมเพราะหลายๆตอนนี้ปลานีโม่ก็หายลงไปเยอะ ใช่
ตรงนี้คือเกาะ เชือกนะครับ หรือเกาะสองพี่น้องครับ ฝั่งที่เรามองเห็นนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่หัวเรือนะครับ ที่หัวเรือ นะครับ
มันจะเห็นคนมากกว่าวิวไหม มันจะเห็นคนมากกว่าวิว มันจะเห็นคนมากกว่าวิว เพราะฉะนั้นคนที่ถือกล้องจะต้องอยู่ตรงนั้น
อ๋อยลงมาบอกลุงมาถ่ายรูปหน่อยอ๋อยอ๋อย
เดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
มาบอกลุงมาถ่ายรูปนะ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้
เอามาต้องก็ได้
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้
เพื่อนโชคดีได้โชคแบบโชคแบบ
ถ่ายเลยนะลูกค้า รักซ้ายขวา
ตอนนี้เราถ่ายรูปที่หัวเรือนะครับ ที่หัวเรือนำคณะนำเที่ยวไปที่ถ้ำมรกตนะครับถ้ำมรกตนะครับ น้องๆนะครับก็ช่วยถ่ายภาพนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นครับสดชื่นนะครับ อยู่ที่ฝั่งทะเลตรังนะครับ ซึ่งบอกว่าอยู่ใกล้ๆก็เป็นถึงกระบี่แล้วนะครับ เป็นเป็นเกาะกระบี่
เอาไปรูปก็ได้ใช้ทันทีค่ะ ไม่จะจะจะขอถ่ายรูปก่อน รอถ่ายรูปให้คุณแม่ก่อน
ตัวนี้คือเกาะนะครับเกาะเกาะเกาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเกาะ ถ้ำมรกตหรือเปล่านะครับ ก็เรือกำลังนำเราเข้ามา น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่เรือ พามาที่เกาะที่เป็นถ้ำมรกตนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวคุณแม่ขอถ่ายรูปแนวตั้งนะลูกนะกล้องสีแดงนะลูกนะ
ต้องลอด ทางลอดเข้าไปนะครับ
เอาแนวตั้งถ่าย
ข้างในก็จะเป็นพวงยาวเป็นเป็นหาดทรายอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
โอเค กล้องแดงค่ะลูกกล้องแดง
ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามสดชื่นครับ อ่าเรามาด้วยความรักความคิดถึง น่าจะเห็น TikTok ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเท่ากับ YouTube
ว่า TikTok ไม่
ตอนนี้เราจะถึงเกาะถ้ำมรกตแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ ทางเข้าน่าทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย อ่าที่ที่มองเห็นนะครับ ตอนนี้เรือแซงนะครับเราเริ่มเขาแซงแล้ว <laughs> เขามาทีหลังเขาเป็นเรือวัยรุ่นครับเราอาจจะเรือผู้สูงอายุหน่อยก็ช้าๆนะครับ อ่า ดูครับดูครับ
ไม่ยอมไม่ยอมผู้สูงอายุไม่ยอม
เอ อ ก็ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมที่จะลงเรือแล้วนะ นะครับ น่าจะปากถ้ำน่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่มองเห็นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่านะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้า ถ้ำมรกตถ้ำมรกต
เขามีวัยรุ่นด้วย
เอาวัยรุ่น
เขามีวัยรุ่นด้วยมีอาวุโสด้วย
ถ่ายคู่พี่ ถ่ายคู่
นี่แบบนางแบบของเรานะครับสองคนนะครับเหลืออีกประมาณ เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับจะถึงถ้ำมรกต นี่นางแบบของเราครับ อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วครับ
แบบ แบบแบบว่าแบบว่าแบบว่า
แบบว่าใช่ไหมครับ
แบบว่า
สวยมากเลย
ถึงแล้วครับเราจะถึงแล้วนะครับ
นี่ครับนี่คือน้ำคือน้ำทะเลครับ เริ่มออกจากไอ้ท่าเรือมาใหม่ๆประมาณประมาณแปดโมงครับมาถึงประมาณตอนนี้กำลัง เวลาเก้าโมงยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ เรือออกเดินทางมานี่ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ เราไปท่าเรือนี่ใกล้นิดเดียว ครับ สำหรับ ตอนนี้ขอพักไว้ก่อนนะครับอีกสักครู่จะเข้าถ้ำก็ถ่ายใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปก่อนนะ
ตอนนี้ถึงหรือยังครับถ้ำมรกต ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ประมาณ ข้างหน้าประมาณห้านาที
เป็นเป็นเขาลูกนี้ไหมหรือว่า
ตรงตรงนี้
แต่ว่าทางเข้าอยู่คนละทางใช่ไหม ตอนนี้เราถึงเกาะถ้ำมรกตแล้วนะครับ เรากำลังหาช่องหาปล่องเขาอยู่
มาถ่ายพี่หน่อย
สวยครับสวยใช่ <coughs> สวยครับสวยครับสวยสวยครับ ครับ ตอนนี้ทางใต้โขงเรือครับว่าถึงแล้วนะครับ ช่องทางที่จะเข้าถ้ำมรกตนะครับ เป็นภูเขาลูกข้างหน้านี้นะครับ เป็นเกาะภูเขาเกาะปูนเกาะหินปูนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกาะที่สวยงาม
Thank you thank you เอออย่าดึงไปทีละ
เฮ้ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วครับ
มาถึงถ้ำมรกตแล้วจ้า
ฝั่งนี้นะครับเป็นถ้ำมรกตอยู่ฝั่งนี้ตอนหาที่จอดนะครับที่จอดว่าเราจะเข้า ช่องไหนนะครับ <laughs> มันจะมีปล่องเข้าบ่อ
เราจะลอดถ้ำค่ะลอด
ลอดจะลอดเข้าไปนะครับ ท่านใดไม่ไปก็จะเป็นคนเฝ้าเรือนะครับคนเฝ้าเรือ
กรุณาถอดเกิบด้วยนะคะ อ๋ออันนี้เกิบไม่ต้องถอด
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ลุยน้ำน้ำ ไม่ใช่ลุยน้ำ โอ้ยสร้างสื่อเพราะเกิดการมีได้หนิ
ดูง่ายๆครับข้างหน้าจะมีเรือนักท่องเที่ยวเรือลำเล็กๆนะครับ จอดอยู่น่าจะเป็นแถวนั้นนะครับ เป็นทางเข้านะครับทางเข้า สวยครับสวยครับสวยมากเลย
ก็คือมันมันมันป้องกันการเหยียบ มาลานิค่ะ ภูเก็ตสุราษฎร์ธานี อ่าใช่สามสิบไอ้ยี่สิบสามคนเป็นผู้นำ และส่วนใหญ่ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นทัวร์ที่แถวๆบ้านก็จะเป็น
แม่จ๋าแม่ท่านไหนจะเอากล้องถ่ายรูปไปถ่ายในถ้ำมรกตมีไหม
อ้าวบ้านเฮาบ่ดีเดียวกันแม่มาไก่เนาะโอ้ยมาไก่ ศรีสะเกษกันแม่เก่งค่ะแม่เก่งค่ะ โอเค ทางนู้นก็มา เรามัน Love you.
อีสานจ๋า
สวยครับสวยสวยครับสวย
ถ่ายรูปคู่พี่หน่อย เออ หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสี่ เย้ อุ้ยภาพสวยจริงเลย งาม อ๋อเป็นวิดีโอเหรอ วิดีโอเอาเลยเอาเลยนี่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 ไงนี่ไงเออนี่เออ โอเคค่ะได้เลย
อ่าอ่า อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำมรกตนะครับ บรรยากาศภายในถ้ำมรกตนะครับบรรยากาศถ้ำมรกต ทุกคนก็จะถ่ายภาพนะครับ สุดยอดครับ ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขครับอย่างมีความสุขครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
สนุกสนานค่ะ
นะครับ
สนุกสนานค่ะ
ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศทั่วไป นะครับ
ขอภาพ
ภาพที่ผมถ่าย
ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับแดดออกแล้ว
พี่จะถ่ายภาพกันเชียง ไหว้กันเชียงนะวิดีโอได้ไหม
ได้
โอเคนะได้นะอ่ะเดี๋ยว
วิดีโอเหรอ
เอาภาพนิ่งหรือวิดีโอดีกว่า
เออภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
กันเชียงนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำมรกตนะครับถ้ำมรกตแล้วนะครับมีความสุขนะครับความสุขด้วยนะครับ ครับ อ่านะครับถ้ำมรกตแล้วนะครับถ้ำมรกต นะครับ เรามองเห็นฝรั่งนะครับเราจะให้ดูฝรั่งครับ มีฝรั่งต่างประเทศมาเที่ยวด้วยนะครับที่ ถ้ำมรกตของเรานะครับ ตอนนี้เรามาถึงถ้ำมรกตแล้วนะครับโดยสันติภาพทัวร์ครับดูครับบรรยากาศที่ถ้ำมรกต
สุดยอดค่ะสุดยอด สุดยอดเลยค่ะ อันนี้คือคุณลำโคกหนองดานะคะอันนี้เป็นยูทูบเบอร์ประจำทีมสัญญาทัวร์ค่ะสันติภาพทัวร์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำมรกตนะครับ บรรยากาศของการเล่นน้ำ ในถ้ำมรกตถ้ำมรกตจะเป็นถ้ำในภูเขาที่เป็นปล่องตรงกลางนะครับ จะมีหาดทรายเล็กๆนะครับทรายแล้วก็ จะมี น้ำทะเลลอดเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็คือความสุดยอดมหัศจรรย์ของถ้ำมรกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนี่คือ
หาคนสี่คนก็ได้มาใช้ละแม่
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภ พว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่
บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ถ้ำมรกตนะครับ
ภาพตรงนั้นที่สวยที่สุด
ทีมที่มาก่อนก็จะ
จะเก็บไว้ในใจ
รวมเดินทางกลับแล้วนะครับ
ไม่มีวัน
ส่วนเราก็อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ก็จะได้กลับนะครับ
คนเยอะมาก
คนเยอะนะครับนักท่องเที่ยวครับ
ก็สวยงามนะคะที่มา
สุดยอดครับความสุดยอด
ถ้ำมรกต
ถ้ำมรกต
ยอด
เราจะให้ดู ไปเลยเราไปต้นมาไม่รู้แล้ว ข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ
สวยงามมาก
ตัวตรงอย่างนี้มันไปไม่ได้ เอียงตัวไปด้านหน้า คุณพี่จ๋าเอียงตัวไปด้านหน้าเท้าไปด้านหลังครับอ่าอย่างนั้นครับ
สุดยอดสุดยอดมากค่ะ
ตามกล้องเลยเลย วิดีโอหรือเปล่าครับ
วิดีโอ รอดเอานะครับจะเอาเลยครับออกจากถ้ำมรกตนะครับ
สวยงามมาก
น้ำสวยจริงๆครับน้ำสวยจริงๆสุดยอดเลยสุดยอด เอ้าเรือมันคือหลายครับมัน โอ้ยลำไหนเนาะของข่อยมาเนี่ย
ภาพตรงนั้นสวยมากเลย สวยแบบ เลยอะ